สวัสดีครับ มาติดตามหุ้นไทยเย็นนะครับ กันอีกครั้งนะครับ หลังจากที่ทราบผล หุ้นไทยบ่ายออกไปเรียบร้อยนะครับ ก็มา ติดตามหุ้นไทยเย็นกันอีกครั้งนะครับ สำหรับหุ้นไทยเย็นนะครับ คิดตามสูตรนะครับ เด่นนะครับ เจ็ด หก นะครับถอยหลังแต้มเลขตรงข้ามเจ็ดก็คือสองนะครับตรงข้ามหกก็คือหนึ่งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ สรุปว่าเด่นก็คือ หก และเจ็ด บนนะครับ นำไปวิ่งและลูดบนนะครับสำหรับไทยเย็น นะครับ พิจารณาตามนี้นะครับ คู่ก็คือหนึ่งและสอง สาม สี่ ห้านะครับ จับคู่เจ็ดหก หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้านะครับ หนึ่งเจ็ด สองเจ็ด สามเจ็ด สี่เจ็ด ห้าเจ็ด นะครับสำหรับเด่นนะครับ เด่นตัวไหนก็คือเด่นสาม สี่ ห้าคู่กันนะครับ ตรงนี้นะครับ หุ้นไทยเย็นนะครับ ก็คือนำไปวิ่งและลูดบนเท่านั้นนะครับสำหรับสูตรนะครับเทวดาสีทิศตรงนี้นะครับ ก็คือ นำไปวิ่งและลูดนะครับ นะครับสูตรเทวดาสีทิศนะครับ นำไปวิ่งและลูดบนเท่านั้นเน้น นะครับ หกและเจ็ดนะครับเด่นรูดหกและเจ็ดนะครับ สำหรับ เด่น รองหกเน้นเจ็ดนะครับ บางทีนะครับ จับคู่อาจจะไม่เข้าอย่างเงี้ย มันก็ตามสูตรมันก็คำนวณเป็นแบบนี้นะครับแล้วแต่ บางทีคนที่เข้ามาดู โชคชะตา วาสนาไม่เท่ากันนะครับ โชคชะตาวาสนา เทวดาให้มาไม่พร้อมไม่พร้อมกันนะครับ มันก็อาจจะเป็น อีกรูปแบบหนึ่งบางคนก็จับไปรูดบางคนก็จับไปวิ่ง บางคนก็ นำ ชุดไปเล่นนะครับ นะครับ ตามแล้วก็คือ วิเคราะห์ นะครับ ให้นะครับ สำหรับสามตัวนะครับ เด่นสามตัวนะครับก็จะได้นะครับ สอง สามเจ็ด สอง สี่เจ็ด สอง ห้าเจ็ด นะครับ ฝากพิจารณาด้วยนะครับขอบคุณมากๆที่เข้ามาติดตามนะครับคลิป บ่าวไทยปันกันนะครับตาม สูตรเทวดาสี่ทิศของหุ้นไทยนะครับตั้งแต่ไทยเช้าไทยเที่ยงไทยบ่ายไทยเย็นนะครับ วันหนึ่งมีสี่รอบนะครับคิดกันให้ ชัดเจนนะครับ นะครับแต่คือคู่นี้เป็นเด่นนะครับ นะครับ สูตร ไม่ต้อง สงสัยนะครับมามันมีที่มาที่ไปนะครับแต่ไม่บอกนะครับ ทำความเข้าใจนะครับ สูตรเทวดาสี่ทิศนะครับก็ดูให้ทำให้ดูเรียบร้อยนะครับ อ่านะครับ นะครับตามนี้นะครับ ขอบคุณอีกครั้งนะครับสมาชิกที่เข้ามาชมก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ